พรีวิวพรีเมียร์ลีกครับซึ่งเป็น
โอ้โห
game week ที่ 11 แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไล่กันไปนะครับแบบทีละคู่นะครับเริ่มตั้งแต่วันเสาร์เลยมา
อ่า เออ
คู่แรกครับสเปอร์เจอแมนยูไนเต็ดครับโหบอกเลยว่าบิ๊กแมตช์เดี๋ยวนะผมกำลังนึกอยู่ว่าซีซั่นนี้
อืม
บิ๊กแมตช์ที่ขึ้นมาตั้งแต่หัว match week น่าจะยังไม่มีเลยไหม
หมายถึงเกมแรกเลยอะเหรอ
เกมแรกเลยของสัปดาห์ที่เป็นแมตช์ใหญ่ น่าจะเหมือนจะยังนะ
ไม่แน่ใจเออไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
แต่ก็คิดว่าแมตช์นี้ก็นับเป็นแมตช์ใหญ่ได้ไหมพี่กะทินับพี่นับเป็นแมตช์ใหญ่ไหม
เป็นแมตช์ใหญ่แมตช์ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อ๋อโอเคโอเค ใหญ่อยู่
ใหญ่ ต้องใหญ่สำหรับเราไว้ก่อนใหญ่สำหรับเราไว้ก่อนเนาะ
สเปอร์แมนยูมันก็ต้องเป็นเกมใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมสเปอร์แมนยูอ่ะ
เออ
ในชื่อ
เป็นเกมใหญ่
เจอแมนยูมันใหญ่หมดอยู่แล้วน้อง
เออ
ว้า
ใครจะไปคิดว่าแมนยูไม่ใหญ่วะ
ก็จริง
เออ
ผมนี่แหละคิด โอเคพูดมา
<laughs>
โอเคนะครับสเปอร์เนี่ยเกมล่าสุดนะครับก็ในลีกเนี่ยเปิดบ้านแพ้เชลซีนะครับ 0-1 นะครับแล้วก็ไปชนะโคเปนเฮเกนใน
เออ
UCL ถึง 4-0
อืมอืม
นะครับเกมนี้เนี่ยจะได้ตัวหลักนะครับอย่างคริสเตียนโรเมโรกลับมาจับคู่กับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนในเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันกับโมฮัมเหม็ดคูดุสที่จะกลับมาออกสตาร์ทหลังจากได้พักใน
อืม อืมอืม
UCL นั่นเองนะครับ
อ๋อ
ซึ่ง4นัดหลังสุดในบ้านที่เจอแมนยูเนี่ยสเปอร์ชนะ
ชนะหมดเลย
100% โอ้โหพี่กุยเดือดมากๆ
อืม อ๋อ ก็เจอไบรตันก็แพ้รวดมาไม่ใช่เหรอก็ยังทุบไบรตันเลย
<laughs> ก็ยังทุบได้
แมนยูอ่ะใช่ไหม
อุ้ยไม่มั่นใจเลยตอนนี้ไม่มั่นใจอะไรทั้งนั้น
นะ เอ้ย
เดี๋ยวพี่ไปหาเสื้อสเปอร์มาใส่ให้
แมนยูแต่ตอนเจอ
โอเคโอเคโอเค
เออต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะเออ
ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าย้อนเกร็ดกัน
เออต้องใช้วิธีนี้แล้ว
โอเคส่วนแมนยูครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกล่าสุดเนี่ยคือบุกไปเสมอฟอเรสต์ 2-2 นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกในหลัง3แล้วนะครับส่วนลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยก็ซ้อมแล้วเหมือนกันแต่ว่าน่าจะยังไม่พร้อมเล่นนะครับยูไนเต็ดเนี่ยไม่แพ้ใครมา4เกมชนะ3เสมอ1นะครับเบนจามินเชสโก้ก็เริ่มโดนวิจารณ์แล้วเหมือนกันว่าจังหวะอะไรอย่างนี้ต่างๆเริ่มไม่เข้าที่เข้าทาง
อืม อืม ไอเชโก้พี่ไม่ห่วงหรอกพี่ห่วงไอแฟนบอลคนนั้นมากกว่า
<laughs> ที่ตัดผม
เออมันชนะมา3เกมติดแล้วนัดล่าสุดมันดันเสมอฟอเรสไง
ดันไปสะดุดจริง
ก็เลยต้องนับหนึ่งใหม่อ่ะ
โอ้ยผมว่าเขาน่าจะยาวเท่าพี่อีทวงไฟใช่แล้ว
เออตอนนี้ว่าจะหัวมันออกฟูฟูใช่ไหมมันออกฟูฟูตอนนั้นเป็นแอฟโรไปแล้วมั้ง
อ๋อฟูฟู
พี่อีทมันหัวโล้นไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
เอ้ยไม่ใช่พี่ พี่เป้ไฮล็อกผมจำหน้าสลับกัน
เฉยอีทเฉย
เออแล้วพี่ก็ปล่อยผ่านแล้วพี่ก็ไม่ทันคิดไงไม่รู้ว่า
เออ ไอผมก็คิดว่าถูกผมก็ปลันไปเลย
เออพี่ก็คิดว่าโอเคไม่ได้ยินด้วยนะว่าอีฟวงไฟแต่ว่าไม่ได้สแกนว่าเออ
เออ โอ้ยเครียดเลย เครียดเลยอ่ะโอเค
เออ
มาดูคาดการณ์กันหน่อยครับพี่กุ๋ยครับว่าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยจะมีใครที่ลงเล่นกันบ้างนะในคู่นี้นะครับซึ่งแน่นอนแหละของยูไนเต็ดก่อนเลยแล้วกันครับก็ประตูเนี่ยแน่ๆแหละว่าอาจจะเป็นเซนเนอร์ลาเมนส์ก็ช่วงในความมั่นใจเนาะหลัง3มีโยโรเดลิกลุคชอนะครับตรงกลาง2คนบรูโน่คาเซมิโร่นะครับแล้วก็ซ้ายขวาเลยเป็นอามัดเดียโลกับเดียโกดัลโลนะครับแล้วก็
อืม เออ อืม อืม
Double ten เนี่ยเป็นเอมบูโมคู่คุนย่ากองหน้าเป็นเชสโก้ครับส่วนสเปอร์เนี่ยก็กองหน้าเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเป็นโคโลมัวนี่นะ
อืม อืม
แล้วก็3ตัวบนมีปามาราซาแล้วก็โมเมดคูดุสชาบีซิมอน
อืม อืม อืม
คู่กลางเป็นเบนตังกลูคู่ปอลินยา
อืม
หลัง4มีฟันเดอร์เฟนโรเมโลปอโรแล้วก็ไดจาสเปนครับแล้วก็ประตูเป็นวิคาริโอ
อืม อืม
อ่ะพี่กุยคิดว่าไงครับคู่นี้
พี่ว่ามันมองยากมากนะคู่เนี้ย
อืม
ว่ามันจะออกหน้าไหน
ครับ
คือเป็นบอลที่แบบพอจะพูดได้เลยว่ามันบอลสามหน้าเลย
อืม
อยู่ที่ว่าจังหวะใครมันลงล็อกออกกันจังหวะตรงเนี้ยไม่ได้หมายความว่าเล่นดีกว่าด้วยนะค
ครับ อืมื
อบางทีเกมมันอาจจะแบบเป็นของฝั่งหนึ่งเลยแต่ว่าอยู่ดีๆ
อืม
สมมติแมนยูไนเต็ดบุกเพลินๆเลยกำลังเล่นดีเลย
ครับ
แล้วผิดพลาดนิดเดียวโดนปุ้ง
เสียสมาธิอืม
เสียประตูอะไรเงี้ยคือมันเป็นเกมลักษณะแบบนี้เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยมันยังไม่มีความชัวร์ความสม่ำเสมอให้เห็นแบบต่อเนื่องเท่าไหร่
ครับ
บทจะพลาดก็พลาดได้ง่ายๆความแข็งแกร่งของแมนยูไนเต็ดเกมรับดูดีอะไรเงี้ยในเกมที่ผ่านมาเกมล่าสุดเจอฟอเรสต์เสียไป2ลูก
ใช่ อืม
โดนดื้อๆเลยถูกไหมช่วง
ซึ่งเป็นโซนครึ่งหลัง5นาทีโดน 2 ลูก
ต้นครึ่งหลัง ใช่โดน 2 ลูกปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยมันยังเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆแล้วเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ครับ
คาดเดาไม่ได้อีก
ใช่
บทจะดูดีมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี้ย จุดหนึ่งพี่มองว่า อาจจะเข้าทางแมนยูไนเต็ดตรงที่ว่ามันเป็นเกมใหญ่เกมใหญ่ไปเยือน
ครับ อืม
มันต้องเล่นแบบ ระวังตัวเองด้วย
รัดกุมหน่อย
เล่นแบบมีสมาธิ
อืม
เกมเจอฟอเรสต์เนี่ยมันดูไม่ค่อยมีสมาธิ
อืม
นึกออกใช่ไหมแล้วนำก่อนครึ่งแรกด้วยใช่ไหมแล้วกลับมาแล้วมันอาจจะแบบ
เข้าใจครับ
มันประมาทมันอาจจะแบบหย่อนไปหน่อยอ่ะ
motivation มันหายไปนิดนึงอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเกมนี้พี่มองว่า เบื้องต้นนะ
ครับ
คิดว่าภาพที่ออกมาแมนยูไนเต็ดน่าจะเล่นแบบมีสมาธิแล้วก็เน้นในทุกๆจังหวะเพราะฉะนั้นสเปอร์สก็น่าจะไม่ได้ว่าเล่นง่ายๆ
อืม อืม อืม
แต่สเปอร์สเนี่ยก็เป็นทีมที่
ผมว่าคาด
มีทีเด็ดจากนักเตะ บางคนอยู่ถูกไหม
ใช่ ครับ
เรื่องของเกมเนี่ยยังไม่ค่อยชัด
อืม
ความไหลลื่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีนักเตะที่แบบสร้างความพิเศษขึ้นมาได้คูดุสหรือเบนเนนจอห์นสัน
บิกกี้ฟานเดอร์เฟนอย่างงี้
ฟานเดอร์เฟนนี่ก็ตัวแสบเลย
ทีเด็ดมากๆ
ใช่แมนยูเต็ดก็เคยโดนฟานเดอร์เฟนลาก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 มาแล้วก็เปิดยิงอะไรเปิดให้เพื่อนยิงหรือไงอ่ะใช่ไหม
<laughs> ใช่ แอสซิสต์
เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่มองว่าโอกาสเสมอ มีเอาเป็นว่าคือมันบอลสามหน้าอย่างที่บอกแต่คิดว่าเป็นเสมอกันไป
เข้าใจครับ คิดว่าเป็นเสมอ
แล้วก็เสมอแบบมีประตู
โอ้โหเสมอมีประตูด้วยเพราะว่าเกมรับก็จริงๆก็ถือว่าไม่ค่อยดีทั้งคู่นะผมว่าใน
ใช่
detail สเปอร์ก็
6-6
วะฟุตซอลเลย
6-6
<laughs> โต๊ะเล็ก4คนเลยคุย
เอา 2-2แล้วกัน2-2 อีกเกมหนึ่ง
อ๋อ 2-2 โอเค
2-2
ได้ครับซึ่งแต่ผมเนี่ย
เดี๋ยว recap เดี๋ยวไว้
ที่หลังสุด
preview ครบทุกคู่เลย
โอเค
แล้วค่อย recap ทีเดียวครับ
ได้ครับ
recap หมายถึงว่ามาสรุปอีกทีนึงว่าสกอร์เท่าไหร่โอเค
สกอร์ โอเคได้ครับแต่ว่าผมเนี่ยมีแก๊กนิดนึงครับ
อ่า
คือตรงเนี้ยที่เขาบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยไม่ชนะเลยถูกไหมแต่มันจะมีเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ยูไนเต็ดชนะ
อ่า คือ
คือสเปอร์ลงคลิปเก่าๆ
หมายความว่าไง
คลิปไฮไลท์เก่าๆแบบที่ชนะเหมือนล่าสุดฟอเรสอะไรก็ตามลิเวอร์พูลไปลงไฮไลท์แบบนัด
แล้ว เออ เออ ชนะแมนยูเออเหรอ
เก่าๆปีที่แล้วอะไรอย่างงี้ปุ๊บนั่นเราอาจจะโดนทันที
เออ โดนเลย
โดนถอนแค้น
อ๋อแล้วสเปอร์นี่ไปลง
ยังไม่ลงแต่ลุ้นให้ลงอยู่
อ๋อยังไม่ลง เออลงป่ะไม่รู้นะ
<laughs> ถ้าลงเนี่ยโดนแน่
หรือไม่แน่แอดมินเขาอาจจะดูว่าเฮ้ยแม่งลิเวอร์พูลโดนมาแล้วว่ะ
ค่าทีไม่ดี
เอออย่าลงเลยเก็บไว้ก่อน
แต่ลิเวอร์พูลไม่ต้องลงอัน70แล้วนะครับอันนี้ <laughs> มันเยอะนะ
เออใช่ก่อนเกมนี่ลง 7-0ใช่ไหมเออ่เออ
ใช
ก็ลงเลยลงเลยจะได้รู้ว่าอยู่แต่ในอดีตไง
โดน
โอ้ หมายถึงเขา
ไปถึงเราด้วย
<laughs> โอเคโอเคอ่ะคู่ต่อไปครับพี่กุ๋ยครับเวสต์แฮมครับจะเจอกับเบอร์ลี่ซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยล่าสุดก็ชนะนิวคาสเซิลมานะครับ
ครับผม เออ
3-1 นะครับเป็นชนะนัดแรกด้วยในยุคนูโน่นะ
อืม อ่า
แล้วก็เฟรดดี้พอตเนี่ยที่เป็นกองกลางดาวรุ่งเนี่ยก็
อืม
เรียกว่าเข็นตัวเองขึ้นมาเป็นตัวหลักได้นะครับซึ่งแฟนบอลขุนค้อนเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นกำลังหลักสำคัญเหมือนกันเป็นเหมือนตัวแทนของเดคแลนไรซ์เลยนะครับซึ่งเวสต์แฮมไม่มีตัวเจ็บเลยนะครับก็แน่นอนแหละว่าจะส่งชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับส่วนเบอร์ลี่เนี่ยก็เปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไป
อ่าอ่าอ่า อืม เออ อ่า
2-0 ล่าสุดนะแล้วก็มีเจดอนแอนโทนีนะครับซึ่งเป็นปีกซ้ายตัวเก่งเนี่ยตัวนี้พี่กะทิเขาชอบเลย
อืม ใครแอนโทนีอ่ะ
พี่กะทิใช่เขาชอบมากเขาบอกว่าอะไรนะโดดเด่นใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
<laughs> นะ
คุณชอบแอนโทนีใช่ไหม
ชอบใช่ผมชอบเจดอนแอนโทนีมาก
เจดอนแอนโทนีอ่ะ
อ๋อแล้ว
โดดเด่นโดดเด่น
แอนโทนีคนก่อน
ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
หมุนลิหมุนเยอะเกินไป
อ๋อแอนโทนีอ๋อแอนโทนีแอนโทนี
ครับโอเคส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยพร้อมใช้เหมือนกันนะครับก็ใช้
โอเคโอเค หมุนเยอะเกินไปอ่า
11 ตัวจริงที่ดีที่สุดแหละนะครับก็ขนกันมาเต็มทัพเลยนะครับเบอร์ลี่เนี่ยก็จะมีพวกโอกุชกบูต่างๆนะครับพวกอาจารย์เทนนี่นะครับมีคายวอลเกอร์นะครับนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับอ่ะพี่กุยมองภาพรวมเกมนี้คิดว่ายังไงครับ
อืม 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 เออ คือเบอร์ลี่เนี่ยก็ทีมน้องใหม่แล้วก็จะเน้นเกมในบ้านนะคือเกมเยือนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เวสต์แฮมเนี่ยมัน
ครับ
ฤดูกาลเนี้ย เป็นหนึ่งในทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ที่สุดเลย
ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ใช่ เออนั้นล่าสุดชนะนิวคาสเซิลได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแบบจะดีนะบทจะแพ้ดื้อๆเกมเนี้ยมีสิทธิ์แพ้คาบ้านได้นะถ้าแบบว่า
อืม
มันแบบ เล่นแล้วมันหลวมอ่ะ
อืม
แต่ว่าคิดว่าเบอร์ลี่เนี่ยก็มาเล่นเกมแบบ รัดกุมเน้นเกมรับแล้วก็หาจังหวะลูก
รัดกุม
set piece
ครับ
ก็ต้องออกทางนั้นไปแต่ว่าเกมโดยรวมหรือว่าบรรยากาศการกดดันเนี่ยน่าจะเป็นเวสต์แฮมที่ทำได้ดีกว่า
อืม
เออ ก็ยังคิดว่าเวสต์แฮมเอาเป็นว่าโดยมาตรฐานนะแล้วก็โดยบรรยากาศสถานการณ์เนี่ยเวสต์แฮมน่าจะต้อง
ครับ
กดให้ได้
อืม
ก็คิดว่าน่าจะบทชนะได้ 1-0
โอเค อะไรอย่างนั้นไป
อ่า อ่า
โอเคได้ครับมาคู่ต่อไปครับเอเวอร์ตันฟูลแลมครับซึ่งเอเวอร์ตันเนี่ยเพิ่งเสมอซันเดอร์แลนด์มา
อืม
1-1 นะครับ
อืม
ในการไปเยือนด้วยนะครับแล้วก็เอลิมาน NDI เนี่ยที่เพิ่งยิงในเกมล่าสุดเนี่ยก็คิดว่าจะผ่านการฟิตลงเป็น 11 ตัวจริงอีก 1 ครั้ง
อ่า
นะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยคือกองหน้า เพราะว่าเดวิดมอยเนี่ยเหมือนแบบยังจับจุดไม่ได้นะครับระหว่างแบร์รี่และเบโต้
อืม อืม อ่า
นะครับก็รอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ฟูลแลมเนี่ยล่าสุดถล่มบูไป
อืม
3-0 เลยนะ
อืม
แล้วก็จะมีแค่แอนโทนีโรบินสันนะครับคนเดียวที่จะไม่พร้อมลงเล่นที่เหลือพร้อมลงทั้งหมดเดี๋ยวดูสักนิดหนึ่ง
อืม
นะครับอ่ะของเอเวอร์ตันเนี่ยแน่ๆแหละก็จะมีพิกฟอร์ดมีมิโคเลนโก้นะครับมีคีนมีทาคอฟสกี้มีโอไบรอันนะครับคู่กลางจะเป็นการ์ดเนอร์กับอิซากานาเก
อืม
นะครับตัวบนจะมีแจ็คกิลิชนะถือว่าเด็ดเหมือนกันนะ
อืม อืม
ช่วงนี้แต่ว่าอาจจะดูเบาๆไปบ้างนะครับแล้วก็ดูบิลลี่ฮอล NDI แล้วก็เบโต้นะครับส่วนฟูลแลมเนี่ยมีแบเลโนมีเคนนิเตเต้นะครับโจกิมเมนเดอร์สันแบซี่แซสซี่ยงนะครับซเดอร์เบอร์เกอร์ครับกับอีโวบี้แล้วก็มีจอชคิงมีเควินมีแฮร์รี่บิลสันแล้วก็ราอูลคิมิเนสครับผม
อืม อืม เอเวอร์ตันก็เพิ่งจะโดนคาบ้านไปนี่
ใช่ใช่
เล่นในบ้านนะรู้สึกจะ3-0เลยมั้งสเปอร์หรือไงอ่ะใช่ไหม
ใช่ที่โดนฟาเดอร์เฟนมง
โดนสเปอร์ใช่ฟานเดอร์เฟนมงสองลูกอ่ะ
ใช่ครับโหดมาก
คือเกมเนี้ย เอเวอร์ตันได้พี่มองว่าได้เปรียบอย่างเดียวคือเป็นเจ้าบ้าน
อืม
นะแต่ว่าด้วยเกมด้วยอะไรเนี่ยพี่ว่าไม่ได้เหนือกว่าฟูลแลมนะ
โอเค ครับ
แล้วก็พี่มองว่าคู่นี้เอเวอร์ตันไม่ชนะนะ
อุ้ย
เออพี่มองว่าเอเวอร์ตันไม่ชนะ ก็มีสิทธิ์ถึงแพ้ได้นะ เอาเป็นว่าเออพี่มองว่า
ถึงแพ้ด้วย
ฟูลแลมบุกชนะเอเวอร์ตันได้ 2-1แล้วกัน อ่า
โอเคเดี๋ยวว่ากัน
อ่า เอเวอร์ตัน1-2เอเวอร์ตันแพ้ฟูลแลม1-2 อืม
โอเคได้ครับมาต่ออีกคู่นึงครับคู่นี้น่าจับตามองเหมือนกันครับพี่กุ๋ยครับคู่นี้คือซันเดอร์แลนด์ครับเจออาร์เซนอลซึ่งซันเดอร์แลนด์ในเกมล่าสุดเสมอเอเวอร์ตันไป 1-1 นะครับแล้วก็ 6 เกมหลังสุดเนี่ยเขาเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวก็คือแพ้แมนยูครับผมแล้วผมจะเม้นทำไม
อืม อ๋อนี่ <laughs>
<laughs> ไม่มีปัญหาเรื่องของแข้งบาดเจ็บเลยนะครับพร้อมใช้ชุดที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยล่าสุดก็ชนะเบอร์ลี่
เออ
2-0 ครับแล้วก็ชนะสลาเวียปาร์คด้วยใน UCL 3-0 นะครับอาร์เซนอลเนี่ยชนะมา 8 เกมติดต่อกันโดยไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียว
ชนะเกม0-8นัดติดง่ายๆใช่
โห คือคลีนชีทแบบยับยับเลยนะแต่ว่า 2 ตัวหลักนะครับอย่างมาตินโอเดกาแล้วก็วิกตอร์โยเคเรสเนี่ยยังเจ็บอาจจะใช้มาริโน่เป็นหน้าตัวเป้า
เออก็ไม่ได้น่ากลัวน้อยกว่ากันเท่าไหร่
จริง
นะคืออาร์เซนอลตอนนี้ก็ระบบลงตัวแล้วก็เกมรับ แน่น
ครับ
คือตอนนี้เล่นบอลที่หวังผลอาร์เซนอลนะเล่นบอลแบบเน้นผล
อืม อืม
นะไม่จำเป็นต้องแบบเดินหน้าบุกตลอดแล้วก็ปล่อยให้หลัง เรียกว่า มีโอกาสผิดพลาดอะไรเงี้ย
อืม
คือปิดโอกาส ของคู่ต่อสู้ได้เยอะ
ครับ
เยอะขึ้นอีกเพราะนั้นพี่มองว่าตอนนี้อาร์เซนอล
เยอะขึ้นอีก
บอลเน้นผล แล้วก็เจอซันเดอร์แลนด์ซึ่งซันเดอร์แลนด์เป็นทีมที่เล่นดีมากนะฤดูกาลนี้ดีแบบสุดๆเลยแต่ว่าถ้าซันเดอร์แลนด์
ครับ อืม
เล่นได้แบบที่ผ่านมานะมีความห้าวนะ
อืม
อาจจะสู้ได้สนุกนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านแต่ว่า
อืม
ถ้าแบบไปเล่นอย่างเกมเจอแมนยูไนเต็ดอะ
ที่จริงๆวันนั้นเล่นเหมือนแบบผมว่าผิดฟอร์มเลยนะถือว่าผิดฟอร์มเลยนะ
ผิดฟอร์ม เยอะ เหมือนแบบมีความเกรงอยู่อะ
อืม
โดนอาร์เซนอลกดได้นะครับ ซึ่งพี่มองว่าโอเคซันเดอร์แลนด์น่าจะพยายามเล่นให้เป็นตัวเองมากที่สุด
ครับ
มีเสียงเชียร์ แล้วก็น่าจะสร้างปัญหาอาร์เซนอลได้นะน่าจะสร้างปัญหาอาร์เซนอลได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลจะชนะ
อืมอาร์เซนอลจะชนะ
นะพี่มองว่าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลก็ยังหาวิธีในการเอาชนะได้อยู่ดี
ผมว่า
ลูก set piece ลูกอะไรแบบเนี้ย
ช่วงนี้อาร์เซนอลแบบว่าใช้คำว่าเคี่ยวเคี่ยวมากๆแบบว่าเน้นเรื่องของผลลัพธ์
ใช่
ซะมากเลย
โอ้โคตรโคตรเคี่ยวเลยอ่ะ
โคตรเคี่ยวเคี่ยวลากดินสุดๆอ่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งผมแวบขึ้นมาเมื่อกี้ผมเหลือบไปเห็นก็คือเรื่องของกรานิตชาก้า
อาร์เซนอลน่ะจริง นะ เจอทีมเก่าอะเหรอ
ยิงไหมพี่กุยว่า
โอ้ถ้าเรื่องยิงก็ชาก้าคงเขาอาจจะแบบโดยตำแหน่งคือเกมล่าสุดก็จะยิงใช่ไหมแต่ว่า
โดยตำแหน่ง อ่า
โดยบทบาทเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวยิงอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าถามว่าจะมีส่วนมีบทบาทไหมก็ พี่ว่าเขาอยู่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขาเล่นได้สบายเลยแล้วมีเพื่อนร่วมรอบข้างเนี่ยเขาวิ่งให้แล้วก็
อืม
ขยัน
ครับ
แล้วก็เป็นทีมเวิร์กที่ดีอ่ะแล้วซาก้าไอ้กานิชาก้าเนี่ย ยิ่งประสบการณ์สูงยิ่งเก่ง
ยิ่งเก่งเนาะ
ยิ่งเก่งนะฮะแต่ว่าพี่ยังมองว่าความเร็วของเกมและความแม่นน่ะมันเป็นรองอาร์เซนอลไง
ยิ่งเก่ง อ่า อืม
ก็ สู้ได้
ยากเนาะสู้ได้
สู้ได้สู้ได้แบบได้ลุ้นแต่ว่าน่าจะเสร็จอยู่ดี
ปลายทางน่าจะเสร็จอยู่ดีโหชาก้านี่ไกลมากนะจากวันที่แฟนๆอาร์เซนอลไม่เอา
นะ ก็ตอนเดินทะเลาะกับแฟนบอลเดินออกแล้วแบบใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
ใช่ ยุคแบบโดนใบแดงเยอะๆอะไรอย่างนี้
ผ่านมาเร็วเหมือนกันนะ
จนมาถึงวันนี้เป็นตัวหลักซันเดอร์แลนด์ไปแล้ว
พี่ว่าอาร์เซนอลชนะแบบเสียประตู
ก็อาจจะ
2-1
clean sheet ไม่ clean sheet
ไม่ clean sheet อ่ะ 2-1
โอ้ โอเค
มาเยือนภาคอีสานมันยากนะ
นี
ตอนเยือนนิว่คาสเซิลก็2-1นะ
ใช่ก็คือจับเหมือนกัน
โอ้โหนั่นยิงทดเวลาใช่ป่ะ
ใช่ โอเคอ่ะคู่ต่อไปครับมาที่ลอนดอนกันบ้างเหมือนเดิมครับโอเคเชลซีครับจะเปิดบ้านเจอกับวูฟครับซึ่งเชลซีเนี่ยเกมล่าสุดเนี่ยบุกชนะสเปอร์ 1-0 แต่ว่าไปเสมอคาราบักใน UCL 2-2 ซึ่งโคพาเมอร์ลีวายโควิลบอนาโนเต้บาเดชิล
เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยโรมิโอลาเวียเนี่ยคือลงไม่ได้ทั้งหมดเลยจะเจ็บนะครับแต่ว่าในส่วนของเกมรุกตอนนี้มีการวิจารณ์เหมือนกันว่าการใช้เด็ก
ใช่
18 อย่างเอสเตวอลวิลเลียนเป็นตัวแบกทีมในเวลานี้เนี่ยมันจะ
อืม อืม
ดีหรือไม่ดี
โอ้เอสบอลเป็นตัวแบกแล้วเหรอตอนเนี้ย
นะ จริงผมว่าแฟนเชลซีหลายคนถามหาเหมือนกันนะในแดนบนของ
เหรอ อ๋อเหรออ๋ออืมอืมอืม
เชลซีเพราะว่าเหมือนแบบเนโต้เนี่ย
เนโต้
ตอนนี้ก็เหมือน drop ไปจะไปเด่นในเรื่องเกมรับการช่วยทีมมากกว่าแต่เกมรุกก็หายไป
อ่า ก็ อ่า กานาโชก็ยัง
ใครนะ
กานาโชฮะ
คือใครเหรอฮะ
ใคร
ผมต้องใคร
ใครใครใคร
นี่แฟนเชลซีครับพี่กุย
ใคร
อ่ะใครนะครับ
เออใคร
ใครอ่ะเอากลับไหม
ไม่เขาคือใครก่อน เนี่ยต้องมาเหนื่อยหาในวิกิพีเดียอีก
เฮ้ยเขากระโดดลอยตัวฟาดลูกนั้นสวยนะจากยานอากาศอ่ะ
โอ้สวยประทับใจครับประทับใจ
ลูกนั้นเราหายไปเลยนี่
ใช่เขาบอกว่านั่งป้ายทีไรสวยทุกที
เอออะไรนะ
เขานั่งป้ายทีไรสวยทุกทีเวลายิงแล้วชอบไปนั่งป้าย
อ๋อ
แต่พอนั่งปุ๊บไม่
เรียบร้อยเลย
ใช่ครับเขาบอกเหมือนกันนี่ว่ายิงให้เชลซีปุ๊บเมื่อไหร่ <laughs> ไม่มีชนะเลยนะครับโอเค
อ๋อเหรอเอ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 อ
ล่าสุดก็ยิงใช่ครับโอเค ส่วนวูฟเนี่ยล่าสุดก็แพ้ฟูลแลม 0-3 นะครับแล้วก็
อืม
วิกตอร์เบเรล่าเนี่ยโค้ชเนี่ยโดนไล่ออกจากตำแหน่งใช่ซึ่งก็ยังหาโค้ชไม่ทันนะตอนนี้เจมส์คอลลินกับริชาร์ดวอลเกอร์เนี่ยก็คุมร่วมกันอยู่นะครับซึ่งเป็นโค้ชเยาวชนด้วยนะครับตัวหลักไม่พร้อมนะครับมีโรดิโกโกเมสแมตต์โดเฮตตี้นะครับส่วนเอ็มมานูเอลอักบาดูเนี่ยติดโทษแบน
ไปแล้ว อืม อืมอืมอืม
นะครับอ่ะคู่นี้พี่กุ๋ยว่าไง
ก็อยู่ที่ว่าเชลซีจะยิงได้หรือเปล่านะ
อืม
คือเกมน่าจะเป็นของเชลซีมองว่า one way เลย
อืม
นะครับคือบอลมันวูฟไม่ใช่บอลเปลี่ยนโค้ชด้วยบอลโค้ชออกไปแล้วยังไม่มีโค้ชใหม่เนี่ยมันยังไม่ใช่บอลเปลี่ยนโค้ชไง
ครับ อืม
เพราะนั้นพี่มองว่าเชลซี ก็ไม่มีทางเลือกด้วยไม่มีทางเลือกไม่มีทางออกอื่นอ่ะเกมนี้มันต้อง3แต้ม แล้วมองว่าเชลซีทำได้นะแม้ว่าโอเคอาจจะมีแบบ ปัญหาเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างเกมรุกแต่ว่าเขายังมีไกเซโดมีเอนโซ
ครับ อืมเอนโซ
มีชูอัลเปโดอะไรเงี้ยคือมันก็ยังน่าจะลงโทษคุณภาพของวูฟเวลานี้ได้
ครับ อืมซึ่งวูฟต้องบอกว่าตอนนี้คือหาแสงสว่างไม่เจอเหมือนกันนะผมดู
หนักนะหนักหนักโหหนักเลย
วูฟมาตั้งแต่แบบสมัยขึ้นมาแรกๆจนตอนนี้คือคุณภาพหายไปเยอะ
เออเออ หนักหนักจริงนะแล้วไปเสียกุญย่าเสียอะไรไปอีกใช่ป่ะ
มากๆเนี่ย หนักเลยครับ
เอนูรี
ใช่เอนูรีไปซิตี้
ใช่ป่ะนี่ นั่นแหละสำคัญนะตัวหลักๆเลยก็สัก2-0
อืม อ่า
สัก 2-0
แต่ว่าตรงนี้มีเท่าที่เช็คมาครับก็คือในส่วนของ line up ที่เขาคาดการณ์กันเนี่ย
เป็นไง
คือเขาบอกว่าการาโชซ้ายเอสเตวอลขวา
อืมอืม
แต่กลางเนี่ยอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มันเชลซีไม่ได้เปลี่ยนถ่ายกลางเลยเพราะว่านัดล่าสุดที่เอาอังเดรซานโตสเล่นใน
อืม
UCL ก็ต้องเปลี่ยนเพราะมันเล่นไม่ได้
อืม เล่นไม่ได้
ใช่การใช้ลาเวียเองที่ลงไปเล่นแป๊บเดียวก็เจ็บ
เจ็บ
แต่ตอนนี้คือการจะขืนเอาลงมาซึ่งตอนนี้จะมีไคเซโดเอนโซแล้วก็ลิสเจมพี่ปุ๋ยว่ากลางตรงนี้ยัง
อืม ก็เป็นไปได้
มีปัญหาอยู่ไหม
ก็คือ ไม่นะกลางพี่ว่ากลางเขาดีอยู่นะ
อืม
คือโอเคตัวหลักๆที่เล่นน่ะมันเล่นได้เอนโซอยู่ที่ว่าคุณจะเล่นตัวบนหรือตัวล่างแค่นั้นเองถ้าเล่นตัวบนก็คือขยับเอามาโลกุสโตหรือว่าลิสเจมส์เนี่ยมาเล่น
ครับ ตรงไหนอืม ครับ
invert
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสองคนนี้ลงคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็ไปเล่นแบ็คขวาเอนโซก็ลงมาตัวต่ำ
ครับ อืม
ตอนนี้เขารอโคพาเมอร์หายเจ็บกลับมาอยู่เพื่อมาเสียบเบอร์10ใช่ไหม
ใช่ อืม
ก็ พี่ยังมองว่าคุณภาพของกองกลางอ่ะคือกุสโตหรือลิสเจมส์จะเล่นก็เล่นได้
อืม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกองกลางเชลซีเป็นพลังขับเคลื่อนที่ดีอยู่
อืม
นะ
โอเคงั้นพี่กุยคิดว่าใส่ๆเนาะ
พี่คิดว่าต้องมันก็ต้องใส่แล้วล่ะนะเออ
ทางเชลซี ต้องมาโอเค โอเค